นะครับไอ้ที่เจาะหน้าเจาะอะไรเมโสเมโสทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นะคืออย่างน้อยๆเนี่ยวันนึง6,000 หมื่นกว่าบาท นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาฉีดไปแบบนี้มันเป็นไม่ได้แต่คราวนี้ถ้าเกิดลดต้นทุนแล้วใช้หมอปลอมไม่ได้ไหม
อืม อืมไม่ได้อันนี้ผิดกฎหมายเลย
ฮะ
เอาครึ่งเดียวเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แพลตฟอร์มเดียว
รายนี้เขาเสียงดังพี่เสียงเบา นะหลิวแชร์มาหน่อยเดี๋ยวแชร์ต่อ
เออ
เดี๋ยวตักให้ น้องหนูรับออเดอร์นี้ด้วยลูก
ห้าอย่างแล้วนะอันนี้พี่กดไปยัง
อืม อืมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยคนมาแล้ว
เอาละอ๋อ
เร็วไหม มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
กับข้าว
อันนี้อะไร
ครับ อ่า อาจารย์ก็สวัสดีกันนะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจ
ตัวนี้เมนูตับห่านไม่มี
อืม
ทนายคลายทุกข์
นะคะลูกค้า
เออ
เอานี้
วันนี้อาจารย์อ๊อดมาอยู่กับพี่เดนะครับทนายเดชา
อืม ครับครับ อ่า
เอานี่อะไร
ทนายคลายทุกข์เจ้าของเพจดัง
ครับ ครับ
อย่างละหนึ่งนะคะ
คนตาม 4 ล้าน
อันนี้อะไร
อันนี้แซลมอน
โอ้โอ้ยอะไร
ล้านสอง
burn ค่ะ
เนี่ย
เหลือ2 ล้านพอโอเค
อันนี้ burn ปะ
burn เหมือนกันค่ะแต่เป็น spicy cheese ค่ะ
วันนี้อาจารย์อ๊อดไป
spicy ชีส
อัดรายการนะครับอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานกฎหมาย
ครับ อืม
ของพี่เดนะฮะ
อันนี้ชาม
ก็ต้องบอกว่าอาจารย์อ๊อดรักทุกคนก่อนนะ
ข้าวหน้าปลาไหลนะคะ
ใช่
ครับแต่ว่าคุ้นเคยกันมาก่อน
อืม อืม
นะไปออกรายการเจอแกบ่อยก็เลยแวะมาหานะครับ
นั่นแหละสองอย่างนะ
พอดี สตูที่อัดรายการเนี่ยอยู่ หน้าปากซอยบ้านแกเลยนะฮะ
อันนี้เหมือนกันไหม
ไม่แวะก็อะไรอยู่นะพี่นะ
ครับใช่ใช่
แล้วพี่ทักทายยังอ่ะทักทาย
อ๋อ
ทักทายแล้ว
อันนี้ปลาไหลค่ะ
FC ยัง
อ่าอ่า
โอเค
อาจารย์อ๊อดว่าไปก่อน
ครับอาจารย์อ๊อดนะครับอาจารย์อ๊อด
ดู ดูไปมาแป๊บเดียวโฆษณาเข้านะ
เดี๋ยวเอามีโฆษณาด้วยเหรอ
มันเข้ากันเองไม่เป็นไรพูดได้เลย
ก็วัน
เออ
อันนี้สั่งได้เลยเป็นคำใช่ไหม
นี้นะฮะก็แวะมานะครับก็
อ่ะเป็นคำ
ใช่ค่ะ
เลยถือโอกาส
ครับ
อ่ะไหนๆนานๆเจอกันทีเจอ
อันนี้หนึ่ง
เออ
กันทีนะฮะก็เลย
เออ
ลูกค้าสั่งข้าวหน้าปลาไหลไปแล้วนะคะ
แวะมาทานข้าวกัน
เออถาม
นะครับพี่เด
สั่งปลาไหล
สั
แกก็มี
อันนี้คำหนึ่ง
ทีมงานนะครับ
ญญาณชัดไหมถามดิ
สัญญาณชัดไหมครับเสียงชัดไหมครับ
ส่งเสียงนะ
เสียงชัดกดหนึ่งด้วยนะครับ
เออ
แล้วก็นี่คำหนึ่ง
นะฮะ ตอนนี้พี่เดชากำลัง
เออ ครับ
ปรับจูนอยู่นะครับ
จูนอยู่
แล้วก็นี่
วันนี้ก็มีทีมงานมาด้วยนะครับอยู่ข้างหลังเรามองไม่เห็นนะครับตอนนี้มีอาจารย์อ๊อดกับ
ครับ อืม
ทนายเดชาอยู่ข้างหน้านะครับก็อยู่ที่
เจอไหม
ปลาไหลที่
ร้านอาหารแห่งหนึ่งใน
ปลาไหลหนึ่ง
เออ
กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
หนึ่งคำแล้วก็น้ำปลา
อยู่แถวๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบรรยากาศดีมากเลย
แล้วก็
เอา
ที่นี่นะ
นี่นะ
แล้ว
ครับ
โกหกทำไม
แล้วก็นี่
เอาเหรออันนี้แถวไหนเนี่ย
ไข่กุ้ง
ฮะ ร้านอะไรล็อกซีด
อ๋อร้านล็อกซีดโอเคฮะ
ใกล้ๆสนามกอล์ฟปัญญา
อยู่ใกล้ๆสนาม
นี่นี่
โอเคหนึ่งสอง
นี่นี่
สนามกอล์ฟ
ไม่ผมมาจาก
สาม
นี่
โน่นเนี่ยฝั่งธน
สนามกอล์ฟปัญญาแถวแถว
นี่
สี่ห้า
ย่าน
อืมใช่
รามอินทรา
ป่ะ
5,000 นะค
โอเค
จ้ะ
อยู่รามอินทราพอดีสตูดิโออยู่รามอินทราโอเค
ะ
เออ
ครับ
400 กว่าแล้ว มาแป๊บเดียว
มีน้ำอะไรกินบ้าง
อืม
โอเคนะฮะ
อ่า นะครับ
ก็
ครับวันนี้ก็ พี่น้องอยากจะคุยเรื่องอะไรนะครับหลิวลองดูดิไปตรงนู้นได้ฟังเสียงชัดไหมคุณเปิดทุกคุณเนี่ย ให้ทีมงานฟังดูว่าเสียงเสริมมันชัดไหม
เสียง เสียงชัดกดหนึ่ง
ครับ นะครับลองดู นะครับ ชัดหรือไม่ชัดอย่างไรนะ
แล้วพี่ทำซับไตเติลยังไงแล้วมันมีโฆษณาด้วยเหรอ
มันเข้าเองเลยนะ
อืม
นะครับมันเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับนะ
แต่ว่าท่านผู้ชมไม่เห็นโฆษณาใช่ไหม
เห็นเหมือนกันนะครับ
เอาเหรอ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องอะไรดีอาจารย์
โอ้เลยเอาเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หน่อยไหม
วิทยาศาสตร์
กับไอน์สไตน์นะฮะ
ไอน์สไตน์อ๋อเป็นทายาทนะ ทายาท
ครับพอดี นะฮะไอ ยังไงพี่ไอ
ไอจนตาย
ครับไอ ไม่ เขาเรียกว่า ไอไงไอ
เออ
ออ่างสลายอยักษ์คือไอ
อ๋อ อายแทนอ่ะ
ไอตายเลย
อ๋อเลย
งานนี้ไอตายโอเคนะ
เหรอ มีใครโทร
โอเคมีโทรศัพท์อยู่
ฮัลโหลไม่
อ่ะ
เอาเลยฮัลโหล
โอเคนะครับก็อ่ะระหว่างที่ทนายเดชา
ไม่เข้าเหรอ
เสียงโอเค
เอ๊ะทำไมวะเพราะอะไรวะ
เสียงโอเค
นะ
เสียงโอเคเหรอ
ไม่เข้านะ
เสียงเข้าอยู่อ่ะโอเคมีคนโทรมาบอกว่าเสียงไม่เข้า
เอายังไงอะแล้วมันหูเป็นไงอะ
วันนี้ก็สัพเพเหระนะครับแวะมาแล้วก็เมื่อกี้นั่งคุยกันเรื่องคดีความเรื่องนั่นเรื่องนี้นะครับสัพเพเหระไป
เข้าอ่ะ ชัดเจนไหม เดี๋ยว
อันนี้เสียงเข้าหรือเปล่าครับพอดีทีมงานบอกว่าเสียงไม่เข้า
เอ
รบกวนนิดหนึ่งนะครับ
อ ยังไงเนี่ยเดี๋ยว
หลิวเสียงเข้าไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เสียงเข้าอยู่นะครับ
เดี๋ยวลองดูใหม่เลยเอาลองใหม่เลยพูดใหม่
ฮัลโหล
เอาลองใหม่
ฮัลโหลสวัสดีครับอันนี้เปลี่ยนไมโครโฟนแล้วครับเสียงเข้าไหมครับน้องหลิวครับทีมงานที่อยู่รอบๆเสียงเข้าไหมครับ
ลองดูนะครับ
วันนี้ก็ชิวๆนะครับขออนุญาตนะครับ
ไม่ลองดูมันชัดหรือเปล่า
เมื่อกี้เสียงชัดไหมครับ ต้องขออภัยนะครับพอดีวันนี้แบบชิวๆนะฮะ ทนายเดชาเจออาจารย์อ๊อดอาจารย์อ๊อดมาพบทนายเดชา
อ่ะ
โอเค
ลองพูดอาจารย์
ครับวันนี้ก็ มาถ่ายรายการก็มาเจอแกนะครับที่รามอินทรานะครับออฟฟิศแกก็น่าอยู่นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็อยู่ในซอยนะครับแล้วก็
เสียงทำไมไม่เข้าอ่ะ เข้าไม่เสียงอ่ะ
ประชาชนมาเจอกันเยอะนะครับก็มีป้ายชัดเจนทนายคลายทุกข์นะฮะ แต่แล้วก็มาแวะพอดีมากับทีมงานหลายคนเลยพอดีอัดรายการอยู่แถวนี้โอเคได้ยินเสียงชัดนะครับ ครับผม
ชัดเหรอ
ก็คุยกันสัพเพเหระครับแล้วก็เลยมาทานข้าวกัน
นะอาจารย์วัดพูดไปก่อนเดี๋ยวผมดูเทปเสียงทำไม
นะฮะ โอเคเดี๋ยวพี่เดย์กำลังเช็คเสียงอยู่อาจารย์พูดไปเรื่อยๆอ่ะก็นัดทานข้าวกันนะครับที่ร้านล็อกซิสนะครับตรงแถวหมู่บ้านปัญญาอยู่ใกล้ๆแกเลยนะฮะอาจารย์ก็อยู่มอเกษตรแล้วแหละนะฮะใกล้ๆกันเหมือนกัน
ไม่พูดไปเลยอาจารย์ว่าไง ครับ ครับ
แต่ไม่รู้ไปทางไหนนะอันนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรก <laughs> เสียงชัดเจนนะ
ไม่ชัดอ่ะชัดอ่ะ ไม่มีเสียง
เอ้าเหรอเสียงกล้องเอาใหม่เอาใหม่
กล้องไม่ดัง เอ๊ะมันอะไรวะ
ไม้หรือเปล่าพี่เดย์ไม้หรือเปล่า
ไมโครโฟน ฮัลโหลฮัลโหล
เราออกเลยเนี่ยนี่ชัดต้องพูดเลย
ฮัลโหลดีครับได้ยินเสียงชัดไหมครับ เอาเข้ามาใกล้ๆหน่อย
เอางี้
ได้ยินเสียงชัดไหมหลิว
อ่ะ
แล้วทำไมหลิวบอกว่าเสียงชัดทำไมท่านผู้ชมบอกเสียงไม่ชัด
ครับชัดหรือยังครับอันนี้ใช้แบบสดๆเลยนะได้ไหมลองดูมา เสียงดังเสียงดังวานไปแล้ว ลองดูมา ลองดูอาจารย์มาพูดเลย
กำลังมาชมเอาไมค์เข้าใกล้ๆปากอ่ะโอเคเสียงชัดไหมครับ เสียงเบามากโอเค
ดีขึ้นยังดีขึ้นยัง
เสียงดียัง
เปิดงานใช้แล้ว
เสียงดังภาพชัดครับอ้าว
โอเค
คุณวินัยบอก
อ่า
สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
นะครับ
วันนี้เจอกับทนายคลายทุกข์นะฮะ
นะ อืม
featuring กับไอน์สไตน์นะฮะ
ครับ
ครับ
<laughs> อายจนตายอ่ะ
ไออ่ะฮะก็ต้องบอกว่าอาจารย์เขาก็ไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะอยู่หลายประเทศนะครับอยู่ออสเตรเลียแล้วก็ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ
อืม ไปที่ไหนบ้างอ่ะ เออ เจอพี่เอไหม
พี่เออยู่คนละทวีปพี่เอแกไปที่สหรัฐอเมริกา
อ๋อ อ๋อแล้วเจอหลานไอน์สไตน์ไหม
ไม่เจอครับ
เนี่ย
เสียงชัดเจนนะครับ
อ่า
เวลาปกตินะเหมือนที่ทอมเครือโสพลพูดแหละก็คือเวลา
ครับ ครับ
professor หรือศาสตราจารย์เขาจะสอนหนังสือเนี่ย
ครับ อืมครับ
เขาก็จะต้องแนะนำตัวก่อน
ครับว่า
My name is
อ่า
Herbert Einstein
โอ้
นะเขียนชื่อปุ๊บเนี่ยสไตล์เด็กฝรั่งเนี่ยพี่คิดว่าเขาจะถามไงมึงเป็นอะไรกับไอน์สไตน์
เหรอ เออ
มันต้องถามแน่นอนใช่ไหม
ต้องถามต้องถาม
นั่นแหละฮะผมก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ถามมาเลยเหรอ
เพื่อ เออ
นะฮะว่ามึงเป็นญาติอะไรกับไอน์สไตน์เปล่า
แล้ว อ๋อ
ครับเพราะว่าปกติ
เหรอ
professor เขาจะสอนเนี่ยเขาจะเขียนบนกระดานก่อน
ครับ
My name is เท่านั้นเท่านี้นะฮะเราก็จะถาม
อ่า ครับครับ
นะฮะ
อืม เฮ้ยเออแล้วพี่เอบอกเป็นเรื่องส่วนตัวไม่กล้าถาม
เอาเหรอ
เออ
ไม่แต่เด็กอเมริกาต้องถามนะครับผมเดาผมมั่นใจว่าเด็กฝรั่งไม่นิ่งแน่เขาต้องถามว่าคุณเป็นญาติอะไรกับไอน์สไตน์
ครับ อ๋อเหรอ
ครับเขาก็ต้องบอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้เป็นญาตินะก็จบไงจบ
นะครับ เหรอ เหรอ อ๋อ
อันเพราะว่า professor คนนี้เขาจะต้องมาสอนหนังสือ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีนักเรียนที่เข้าเรียนคลาสเขาเนี่ยหลายคน
อืม ครับ
นะไปเรียนในห้องเขาเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขาแนะนำชื่อนามสกุลดังไง
ครับ
ก็เหมือน บางคนนามสกุลเหมือนพี่พี่ต้องถามว่ามึงญาติกูตรงไหน
อืมเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติ
ใช่เพราะฉะนั้นนามสกุลดังกับนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกได้รางวัลโนเบล
เออ ครับ
แล้วก็เป็นระดับหนึ่งของโลกเนี่ยเขาต้องถามเนี่ยว่า
อืม
ศาสตราจารย์ท่านเป็นญาติกับไอน์สไตน์เปล่า
อ๋อ
อันนี้ตามธรรมเนียมนะแล้วเด็กฝรั่งเนี่ยเขาไม่ปล่อยไว้แน่
อ๋อ ครับ
เขาต้องถาม
อ๋อ
นะผ่านมา30 ปี
อืม เออ
ครับก็ไม่รู้ว่า
พี่เอไม่ได้ถาม
ครับสงสัยอาจจะไม่ได้เข้าเรียนในวันแรกเพราะปกติเขาจะแนะนำชื่อในวันแรก
เหรอ อ๋อแล้วครับครับครับอืมนะครับก็ว่ากันไปนะ
นะครับ แซวแซวนะพี่เอนะอย่าซีเรียส
อ่าโอเค เออ งั้นเรื่องต่อไปเรื่องอะไรเรื่องหมอจริงกับหมอปลอมเนี่ยเราเชื่อ
โอเคเรื่องของคุณ
อะไร อ่าหมอจริงกับหมอปลอม
พิมรี่พายนะครับ
อ่า เออเป็นไง นะ
คืออย่างนี้นะเคสพิมรี่พายเนี่ย
ครับอืม เดี๋ยวอาจารย์สับซัดไปคนเดียวก่อนเลยอ่ะเอาเลยเอาเลยเอาคนเดียวก่อนอ่ะเอาเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่แบ่งกันเหรอ
ไม่ ไม่เป็นไรเอา
ก็แบ่งกันบ้างเด็ก
ไม่ได้เสียงจะได้ชัดใกล้ๆไงสัญญาณไม่ค่อยดีอ่ะ
เสียงชัดเหรอ
อ่ะอ่ะ
โอเค
อ่ะอ่ะ
เคสพิมรี่พายนะฮะก็ มันมีกฎหมายใช่ไหมของพี่สอนกฎหมายไม่ใช่เหรอ
อืม ครับครับอ่า
เอาเรื่องหมอจริงหมอปลอมก่อนนะครับ
ครับครับ
หมอปลอมเนี่ยก็แน่นอนนะครับก็ปลอมวุฒิปลอมอะไรก็เหมือนมีด็อกเตอร์ปลอมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องรับผิดไป
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ว่าถ้าได้หลุดเข้าไปสอนเช่นด็อกเตอร์ปลอมสอนหลุดเข้าไปสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
นะครับ นักศึกษาหรือนิสิตที่มาเรียนก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องมหาวิทยาลัยได้นะ
ไม่แต่ถ้าเกิดเขาใส่เขาเรียกอะไรใส่แมสไม่ได้เปิดแมสรู้ไม่รู้อ่ะเห็นพิมพ์ริพายเขาบอกไม่เขาไม่ได้ใส่เขาไม่ได้เปิดแมส
เอาเหรอแต่ที่จะมาถามเขาเรียกอะไรนะเลขาธิการของไอ้ทางไอ้หมอใหญ่ๆเขาบอกว่ามันมีเว็บไซต์เช็คแป๊บเดียวเองนะ
ครับ เออ
เพราะว่าปกติเวลาไปสมัครเนี่ยมันต้องมีบัตรประชาชนแนบอะไรไปด้วย
เออครับ ครับ เลข13หลักเออ
ใช่มันก็ต้องเช็คกันได้นะครับว่าอะไรยังไงแล้วก็
ครับ
ความจริงเรื่องนี้ก็พูดยากนะพอดีเขาออกมาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
ครับ อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเรา
พูดพูดยากหรือว่าแก้ตัวยากครับอาจารย์
ก็เป็นลักษณะ
ฮะ
การที่จะเบี่ยงเบนประเด็นอันนี้ขออนุญาตนะน้องพิมรี่อันนี้เราตรงๆก็คือความ
อ๋อ ครับอืม เออ ตรงๆนี่ไปที่ไหนพิมพ์ริพายหรือว่าโรงพักหรือว่าไหน ปคบกองสี่นี่ประสบการณ์ดีเอาไปเอาว่าไป
ก็
ครับ
กองสี่เนี่ย
เออ
ตำรวจฟังอยู่ก็
อืม
ได้แต่จำหน้าจำโน้ตได้นะ
เออเอาไปอาจารย์พูดถึงเรื่องหมอจริงหมอปลอมไปเลยอ่ะ
โอเค
ไหนๆก็เอานักวิทยาศาสตร์มาแล้ว
ครับก็ ตัวหมอปลอมเนี่ยก็ตอนนี้ไล่ล่ากันอยู่แต่ว่า
อืม ครับ
ทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมาย
ครับ ครับ
เดียวกันนะครับต่อให้เขาผิดเราตัดสินเขาไปแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราไปละเมิดเขาเขามีสิทธิ์ที่จะฟ้องกลับได้นะเช่นเอาบัตรประชาชนหรืออะไรไปโพสต์หรืออะไรเงี้ยนะต่อให้เป็นจำเลยเนี่ยเขาก็สามารถจะฟ้องกลับได้เพื่อระมัดระวัง
ครับ ครับ อืม ไม่แต่เขาขายทุกอย่างนะพิมพ์ริพายอ่ะ
ครับ ก็ขายทุกอย่างจะเขาก็
ทะเบียนบ้านด้วยป่ะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวฮะ
บัตรประชาชนของหมอนี่เอาไปโพสต์เพิร์ไปไลฟ์สดด้วยไง
ก็มีทั้ง
อืม
รู้สึกที่ไปหลุดมาก็คือบัตรประชาชนของหมอจริง
ก็นั่นแหละสิ
ก็คือหมอจริงเนี่ยเขาอยู่ อเมริกาเขาไปทำงานที่อเมริกานะครับ
ครับ เจ็ดเดือนแล้ว7 เดือนแล้ว
แล้วทีนี้ในช่วงไลฟ์สดกำลังขายของก็เอากระดาษขึ้นมาโชว์เนี่ย
เออ อ่า อ่า อ่าก็คิดว่าอะไรเนี่ย
ปรากฏว่ามันมีการ capture
เป็นสินค้า ขายทุกอย่าง
ไว้แล้วก็มันเป็นการเอาข้อมูลไปเผยแพร่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะน้อยคิดว่านะFC
ครับก็
หรืออะไรก็กลางๆใจกลางๆนี่ก็คือในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลโดยไม่ได้มีเจตนาเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้คุณหมอจริงเขา เกิดความไม่ปลอดภัยได้
ครับ
นะครับเนื่องจากว่ามีข้อมูลทั้งหมายเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดนะครับที่เกิดบ้านเลขที่บ้านด้วยนะครับก็
ชื่อพ่อแม่
ไม่เฉพาะบัตรประชาชนนะบัตรประชาชนที่หลุดออกไปแล้วก็ตัวหมายเลขเขาเรียกอะไร
อืม ครับ
ใบประกอบวิชาชีพ
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยอาจจะเอามาเพื่อที่จะบอกว่านี่ของจริงอยู่ตรงนี้แต่ว่าของปลอมอยู่ตรงนั้นแต่ว่าทีเนี้ยข้อมูลแกมันออกไปแล้วอาจจะมีมิจฉาชีพรายอื่นเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ให้ความเป็นธรรม
ครับ อืม ครับ
กับหมอจริงที่อยู่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับก็มีเห็นแชร์ข่าวนะเพจจันน้อยก็แชร์อยู่เรื่องนี้
เลย ครับอืม
ก็คือแกก็ไปโพสต์ใน Facebook ตัวเองบอกว่า
อืม
ไม่น่าที่จะเอาข้อมูลของดิฉันเนี่ยไปโพสต์
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยFC ก็ต้องดูนิดนึงนะครับความจริงแล้วตรงนี้ต้อง
ครับ
ออกมาขอโทษแกนะครับในเรื่องของการเอาบัตรประชาชนอะไรแกไปโพสต์เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นประเด็นแล้วก็ต้องขอร้องชาวโซเชียลด้วยนะครับว่าอย่าได้เอาบัตรประชาชนของคุณหมอจริงเนี่ยไปแชร์ต่อนะครับซึ่งอาจจะเป็นอันตรายด้วยเพราะว่าบ้านเราก็มี
ครับ
คนติดตามเนี่ยหลายเลเวลเนาะแล้วก็
ครับ
อาจจะเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้
ครับ
ส่วนน้องพิมรี่พายเคสนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เป็น อุทาหรณ์ได้พอสมควรนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่า เราทำบางทีเนี่ยอาจารย์น็อตมองอย่างนี้นะอันนี้อาจารย์น็อตมองน้องพิมรี่พายนะ
ครับครับครับ
อาจารย์น็อตมองว่า segment ของน้องว่ามันเป็น middle to low นะครับ
ครับ
ก็คือตรงกลางมาล่างนะครับแต่ว่าเราไป ทำธุรกิจที่มันเกี่ยวกับ middle to high
ครับ
นะฮะเช่น พวกศัลยกรรมหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะราคาสูงนะ
ครับ มันต้องหลายหมื่นเป็นแสนเป็นอะไรไป
พี่ เดี๋ยวพี่ทำมาหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้
นะไม่ครับอันนั้นทนายคนละคน นะอันนั้นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เออ
ไม่อย่าไปพาดพิงเขา
เออ เออคนนั้นเขาทำมาตอนแรกหน้าตาไม่ค่อยดีอ่ะ
เอาคนหมายถึงใครพี่อัจฉริยะใช่ไหม
ก็มีอยู่คนเดียวอ่ะที่ชอบทะเลาะกับอาชญะอันนั้นเขาทำศัลยกรรมมาเยอะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปใช้บริการแถวพิมพ์ริพายหรือเปล่า นะครับถ้ายังไงถ้าใช้พิมพ์ริพายก็ช่วยเป็นพยานที่ปคบด้วย นะครับนะทนายคนนั้นน่ะ
อ่ะก็โอเค
เอาต่อไปเลยต่อไป
ก็คิดว่านะความเห็นส่วนตัวนะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการทำศัลยกรรมอะไรพวกนี้จะราคาสูงนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่
5,000ได้ไหม5,000วางไว้จำก่อน 500
โอ้ ไม่น่าได้ไม่น่าได้
สวยแบบถูกๆได้ไหมหรือไงได้ไหม
ค่อนข้างลำบากเพราะว่าต้นทุนมันมาแพง
เลย
พูดง่ายๆคือธุรกิจนี้มันจะมองmiddle to high
ครับ
ก็คือกลุ่ม
ชั้นกลางไปชั้นสูง
ชั้นกลางชั้นสูงเพราะฉะนั้นจะมีกลุ่มไฮโซดาราที่มีรายได้เยอะๆเนี่ยมาทำกัน
อ่า ครับ วาง500แล้ว4,500จ่ายที่หลังได้ไหม สวยแบบถูกๆได้ไหมถามอาจารย์วัดอาจารย์ลองแสดงความเห็น มันมีไหมสวยแบบถูก
ปกติแล้ว material หรือว่าอุปกรณ์ที่มาทำมันจะราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำถูกก็อาจจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า
ๆครับ
เรื่องคุณภาพเรื่องอะไรเนี่ยก็จะตามมาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเหมือน เรา มันเป็น segment อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะแล้วเรามาทำอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ อืม
dump ราคาลงมาอย่างนี้แล้วเนี่ยอย่างที่หนึ่งก็กระทบคลินิกอื่นนะครับอันที่สองก็เรื่องของคุณภาพของที่จะเอามาใช้
ครับ ครับ
นะครับไม่ได้หมายความว่าน้องพิมรี่พายจะเอาของไม่ดีมานะครับ
ไม่แต่ถ้าเกิดต้นทุนเราลดได้เนี่ยมันก็สามารถ สวยแบบถูกๆได้ไหมเช่นเราใช้หมอปลอมอะไรเงี้ยนะเราไม่ใช้หมอจริงได้ไหมลดต้นทุน
ไม่ได้ไม่ได้
คือเนี่ยเพื่อนผมเป็นหมอเนี่ยอยู่ข้างหลังร้านอาหารเนี่ย
อืม
ก็มีคลินิกอยู่หลายอันเขาก็บอกว่าค่าแรงหมอเนี่ย
อืม
ตั้งแต่6,000ถึง10,000กว่าบาท เงินเดือนขั้นต่ำเนี่ยก็180,000สูงสุด300,000
อืม
นะไอหมอประเภทไอเกี่ยวกับสัญไอเขาเรียกอะไรหมอผิวหนังเนี่ย นะครับไอที่เจาะหน้าเจาะอะไรเมโสทั้งหลายเนี่ย
ก็
นะคืออย่างน้อยๆเนี่ยวันนึง6,000 10,000กว่าบาท นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาฉีดไปแบบนี้เป็นไม่ได้แต่คราวนี้ถ้าเกิดลดต้นทุนแล้วใช้หมอปลอมไม่ได้ไหม
อืม อืมไม่ได้อันนี้ผิดกฎหมายเลยผิดกฎหมาย
ฮะ ก็จิ้มไปฮะเวลาลดต้นทุนถ้าเขาจับได้เราก็เดี๋ยวไปแจ้งความนะ
คืออย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมก็คือในใบหน้าเรามันจะมีเรื่องเส้นประสาทเรื่องอะไรด้วยนะ
ครับแต่ต่อมน้ำลายต่อมเส้นประสาท
เออ ต่อมน้ำลายต่อมน้ำตาเส้นประสาททุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความรู้ในเรื่องของแพทย์เนี่ยก็อาจจะพลาดได้นะครับเมื่อพลาดเนี่ยก็มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังตัวเนี้ย
ครับ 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 เพราะเมื่อเช้านี้คุณหมอหยกก็โพสต์ทาง Facebook นะเท่าที่ผมไปดูนะ
หมอหมอหมอไหนนะพี่
หมอหยกหมอจริงๆนะไม่ใช่หมอคุณพิมพ์ริพายคนละคน
อ๋อหมอหยกโอเค
อันนั้นหมอปลอมอันนั้นนะที่มีอยู่คนนะที่ปลอมหมอหยกหมอหยกบอกว่า
โอเค อ่า
การฉีดเนี่ยเมโสอะไรเนี่ยเจาะไปที่หน้าหรือจมูกหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
นะครับเขาบอกว่าร้ายแรงสุดเนี่ยอาจจะถึงขนาดตาบอดเลย
ถูกต้องนะถูกต้องมีเส้นประสาทที่อยู่กับปากมี
ปากเบี้ยวอะไรมีเส้นประสาทต่อมน้ำลายต่อมอะไรเขาบอกเยอะแยะ
ครับ
นะครับอันตรายมากแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม
นะ ไม่มีคนมาแฉหรือจับได้เนี่ย
อืม
ฉีดไปเรื่อยๆเนี่ยหมอหยกจะไม่มีที่ยืนในสังคมวันนี้หมอหยกแกพูดนะ
อืม
นี่ยังดีโชคดีที่มีคนจับได้ว่าเป็นหมอปลอม
อืม
นะแล้วก็ไอ้หมอคนนี้ก็ไปเอาชื่อ นะเอาชื่อของหมอหยกเนี่ยไปใช้เยอะแยะมากมายแล้ววันที่หนึ่งเกิดมีคนตายขึ้นอะไรเนี่ยหมอแกบอกว่าแกหมดอนาคตเลยนะ
อืม อืม
เพราะนั้นความเสียหายเนี่ยมากมายมหาศาล
ถูกต้อง
และหลังจากนั้นยังไปเอาอะไรนะเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไปไลฟ์สดอีก
อืม
ซ้ำเติมเป็นครั้งที่สองอะ ครั้งที่แรกก็เป็นไงปลอมชื่อปลอมบัตรปลอมใบอนุญาตหมอคราวนี้ยังไปเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปไลฟ์สด
ครับ อืม อืม
นะเหมือนกับขายสินค้าทั้งๆมันไม่ใช่
ครับ
นะครับอันนี้ก็มีความผิด
อืม
นะครับก็เป็นความผิด
ความจริงไลฟ์สดก็ไม่ต้องโชว์เอกสารก็ได้
นะครับ มันเป็นเอกสารส่วนบุคคลเราไปไลฟ์สดได้ยังไง
อืมแล้วแกไปได้มายังไงบัตรประชาชนก็คือมาจากหมอปลอมคนนั้นหรือเปล่า
นะครับ ก็ใช่หมอปลอมแต่กับเอามาไลฟ์สดได้ยังไงไม่ได้นะ
อืม อืมอืม
มันผิดกฎหมายนะครับก็ฝากคุณพิมพ์ริพายนะครับว่าจะทำอะไรเนี่ยคำนึกถึงตัวบทกฎหมายด้วย
ครับ ครับ
นะนึกถึงตัวบทกฎหมายด้วยไม่ใช่ว่ามีคนตามเยอะมี
ครับ
FC เยอะอยากจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่
อืม
นะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
เกิดอะไรขึ้นพี่
สั่งปิดครับ
ปิดโรงหนัง
ก็ปิดคลินิกของพิมพ์ริพายเป็นเวลา30 วันมันควรจะสั่งปิดตั้งแต่วันแรกนะ
อ๋อคลินิกโอเคครับครับ
เพราะอะไรไหมครับเพราะว่าเนี่ยมีการทำผิดกฎหมายขึ้นในคลินิกเนี่ย
อืม
เจ้าของคลินิกผู้ดำเนินการก็คือแพทย์ที่รับผิดชอบ
ครับ
ต้องรับผิดชอบเขาจะมาอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ว่าเป็นหมอปลอมต้องรับผิดชอบต้องสั่งปิด
อืม
นะอย่าไปเกรงใจอย่าไปกลัวทัวร์ลงอย่าไปคิดว่าเขามี FC เยอะอะไรอย่าไปสนใจครับ
เดี๋ยวพี่เดชาแล้วแล้วที่ผ่านๆมานี่มีการสั่งปิดอย่างนี้ไหมหรือว่าเลือกปฏิบัติกับพิมรี่พายคนเดียว
คือเยอะแยะครับ
เอาเยอะแยะนะ
นะที่ปทุมธานีนะที่รังสิต
มีครับ
นะที่บางกะปิใกล้ๆบ้านผมก็สั่งปิดหมด
อืม
นะครับหลายที่นะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหมอปลอมหรือว่าแม้กระทั่งพยาบาลเนี่ยไปฉีดฟิลเลอร์
อืม
ฉีดโบท็อกเนี่ยมันผิดกฎหมายต้องสั่งปิด
ครับครับ
นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราถ้ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องคลินิกหมอปลอมมันต้องสั่งปิดทันทีมันร้ายแรงอ่ะ
อืม
นะเพราะนั้นก็ เขาเรียกอะไรกรมสปส
ครับ
นะต้องเร่งดำเนินการท่านอธิบดีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยสั่งปิดแล้วแล้วก็บคบ
เดี๋ยว สบคสนี่เคยเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เข้าไปแล้ว
บอกว่าปรับ5,000
โอ้50,000เขาบอกขั้นต่ำ 50,000 นะครับผมไปเปิดดูตัวบทแล้วไม่รู้ว่าใช้กฎหมายคนละเล่มหรือเปล่า
อ๋อ50,000เหรอครับโอ้โอเค ครับอืม
เขาบอกว่าจำคุกไม่เกิน2 ปี
โอเค
สงสัยว่าแกอาจจะไปอ่านตำราคนละเล่มหรือเปล่ายังไง
ครับหรือว่า
มันมีโทษจำคุก
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยผู้ดำเนินการคือหมอที่ดูแลคลินิกก็มีโทษจำคุกเหมือนกัน
อืม
ปล่อยปละละเลยให้หมอปลอมเนี่ยมารักษาคนไข้เนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงนะ
อันนี้อยู่ที่เจตนาด้วยเปล่าทนายเดชา
โอ้ยมันชัดอยู่แล้ว
ชัด
เจตนาเนี่ยไม่ได้ดูคำพูดนะ
ครับ
นะไม่ได้ดูคำพูดนะครับ
อืม
ดูจากการกระทำพฤติกรรมเนี่ยมันรู้อยู่แล้ว
ครับ
ต้องรับผิดชอบนะไม่รอด
อืม
นะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วตอนนี้จับหมอปลอมได้ยังพี่
เขากำลังดำเนินการอยู่
กำลังดำเนินการอยู่
นะครับแต่ว่าคลินิกพิมรี่พายนี่ก็มีความผิดด้วย
เขาบอกว่าเสียงไม่ชัดนะพี่ผมก็งง
ก็ได้แค่นี้แหละครับนะได้แค่นี้นะ เราได้แค่นี้
แต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน
โอเค
แต่ ไม่เป็นไรก็ได้แค่นี้เราก็เอาเท่าที่จำเป็น
ครับ ครับอืม
นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะอะไรยังไงนะ
อืม ครับ
งั้นก็วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน
โอเคครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ